สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะกับการเปิดเรียนวันแรกสนุกกันบ้างหรือเปล่านะครับผมนะแต่ที่สนุกไปกว่านั้นก็คือ Blox Fruits ของเรานะครับผมนะล่าสุดเนี่ยมี spoil มาใหม่นะครับผมนะบอกเลยว่า สปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ GM จ๋า spoil อะไรกันขนาดก็ไม่ทราบนะครับผู้ชมก็เป็นคำประโยคเป็นวลีเด็ดของพี่เลยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งคิดค้นมาเมื่อตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฮาเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ในยุคเด็กคิดเชียดนะคุณผู้ชมโอเคไม่รอช้าแล้วกันเดี๋ยวเราไปรับชม spoil กันเลยดีกว่าบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมนะเกี่ยวกับหมัดใหม่คุณผู้ชมเป็นยังไงไปดูกันเลยเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่เรามองหาร้านรับเติมโรบัคหรือเติม game pass แล้วล่ะก็นะครับผมนะแนะนำ Bajodshop เลย หากใครสนใจใต้ลิงก์มีคลิปโลดไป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 โอเคเราตัดภาพมาเนี่ยเราต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยพี่ได้รับมาจากน้องคนหนึ่งนะครับที่ทักไปทางแอดมินเพจนะครับแล้วก็แอดมินเพจเนี่ยมาบอกกับพี่อีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยที่ ส่งข้อมูลนะครับผมนะมาให้พี่นั่นเองนะครับผมนะฮะขอบคุณจริงนะฮะโอเคนะครับผมนะแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือเครดิตตรงนี้เนี่ยพี่จะให้เป็นทางด้านของยูซอสเลยนะครับผมนะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของเขานั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นการทำคลิปแบบปกติของเจ้ายูซอสเลยนะครับแต่เหมือนจะมีการแทรกนะครับผมแต่ข้อมูลความลับบางอย่างนะครับซึ่งเป็นวิดีโอสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาทีนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมนะก็เป็นช่วงประมาณท้ายคลิปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับผมนะไปเลยครับแหมยูซอสก็เข้าใจซะด้วยนะครับผมนะมีการเอามาซ่อนหลังคลิปด้วยนะฮะทำท่าเหมือนแบบว่าตัดจบไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วยังไม่จบนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณฉากนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับผมแล้วหูยหมัดใหม่นะครับผมนะแต่ขออย่าให้โกงกว่าหมัดเก่าก็พอนะครับผมนะอย่าโกงเกินแล้วพอเพราะว่าเดี๋ยวมันโกงไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะต้องปรับใช่ไหมฮะอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าจะหาของยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะเท่าที่เห็นอยู่ก็คือประมาณนี้นะครับผมนะที่สำคัญก็คือ น่าจะเป็นอัปเดต 27 นี้แหละนะครับผมนะก็ไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมนะเพราะว่ารู้สึกอัปเดต 26 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งซาลงไปนะครับผมก็น่าจะไวๆนี้แหละเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยนะครับ Blox Fruits ของเราเนี่ยเหมือนจะเป็นการเล่นที่แบบคือมึงช้า อัปเดตช้านะพูดตรงว่าอัปเดตช้านะครับผมนะและแถมอัปเดตแต่ละรอบเนี่ยคือเล่น2วัน3วันจบแล้วนะครับผมนะก็คือคนมันเก่งเกินนะคุณผู้ชมโอเคนะผมนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมนะครับผมนะก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยนะครับก็ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับผมนะใส่หมวกกันน็อกแล้วก็สตาร์ทรถด้วยนะคุณผู้ชม กูจะไปไหนวะเนี่ยเอาล่ะนะครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมนะจะขอให้มันโหดแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายมีแค่นี้แหละ แม่ง Blox Fruits แม่งโคตรเถื่อนเลย
So you're still thinking.